แสนสองหมื่นครั้งก็ว่าไป
พี่โอ พอเจอดราม่านี้
ใช่
วันรุ่งขึ้นนายกรัฐมนตรีต้องแก้ทันที
วันรุ่งขึ้นนายกรัฐมนตรีต้องแก้ทันทีและแก้ยังไงฟังนายกครับ
มีแต่ เสนอตัวกับดีขึ้น นะครับผมเข้าใจครับว่าการที่เรา เสนอทางเลือกใหม่เนี่ยก็มีคนชอบและมีคนไม่ชอบนะครับ แต่ว่ารัฐบาลเราเนี่ยเราบริหารจัดการประเทศเนี่ยโดยที่มีขีดงบประมาณจำกัด นะครับเราคำนึงถึงทุกๆมิติ ของการออกนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้ นะครับอะไรที่ไม่เป็นภาระงบประมาณ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเป็นแค่รีโปรแกรมใหม่เท่านั้นเองว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่อย่างไร ตรงนี้เนี่ยเราก็คำนึงถึง วินัยการเงินการคลังด้วยเหมือนกัน
นั่นคือคำชี้แจงหลังวันรุ่งขึ้นนะหลังครม.
ครับ นะ หลังดราม่าเกิด
ตอนนี้คือการแบ่งจ่ายกันเลยกันยืนยันว่าให้เป็นทางเลือก
ให้เป็นทางเลือก
เลือกหนึ่งเดือนหรือว่าสองครั้งก็ได้
ซึ่งอันเนี้ยที่ผมบอกว่าแน่นอนเป็นวิธีคิดใหม่อาจจะทดลองทำอาจจะดีก็ได้แต่อันนี้เป็นบทเรียนสำหรับคุณเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรี
อืม
ครับ
ครับ
นะว่าเพราะนายกรัฐมนตรีพอบอกประกาศออกไปมาเนี่ยคนเชื่อแล้ว
มัน
ว่าจะต้องทำอย่างนั้น
หนึ่งมกรามีแล้วอืม
มันมีผล
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งประกาศ
อืม
หรือต้องไปสำรวจความเห็นก่อนนะครับ
อืม
อันเนี้ยเป็นบทเรียนว่าการ ออกมาตรการต่อไปเนี่ยต้องรอบคอบกว่านี้
อ่าอ่า
คิดและทำ
ครับ
ทำแล้วคิดแล้วค่อยปรับเปลี่ยนไปให้สำเร็จให้ได้อะไรก็แล้วแต่ถ้าคิดและขับเคลื่อนไปให้ได้นั่นคือลงมือทำแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์เหล่านี้แนวทางนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนกระแสเงินสดในระบบเพิ่มขึ้นทันที
เงินเดือนราชการต้องจ่ายเนี่ยเดือนละห้าหมื่นล้านบาท
อ่า ก็ต้องคูณไปที่ผมบอกว่าต้องคูณ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้โจทย์ไปแล้วและก็ให้ทางเลือกแล้วว่าใครจะเลือกอะไรเดี๋ยวดูต่อไปว่าดราม่านี้สุดท้ายแล้วมติจะเป็นยังไง
ครับ
นี่ยังเป็นข้อสั่งการนายกนะ
ครับ ขอให้ไปกรมบัญชีกลางไปศึกษาล่ะ
อันที่แปดคืออุดหนุนเด็กแรกเกิดอันนี้ของพม
โอ้ทำเลย
อันนี้ อันนี้ดี
ทำเลย ของรัฐมนตรีท็อป
ดี คือคือจริงๆเนี่ยเขาก็เตรียมการอยู่แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย
อ่า
มันเนื่องจากว่าเป็นรัฐบาลรักษาการก็ไม่กล้าเสนอ
ครับ
พอมาปั๊บ
อ๋อเลย
วราวุธเห็นว่าเรื่องนี้เรื่องดีทำทันที
ทันทีนี่
เลย
นี่รัฐมนตรีวราวุธก็มาเร็วกันนะ
ในประ เนี่ยวันประชุมสภาเนี่ยคุณจำได้ไหมประชุมแถลงนโยบายอ่ะ
เออ
ก้าวไกลก็ถล่มเรื่องนี้แหละ
อืม
นี่ปั้งทันที
อ๋อ
ศูนย์ถึงหกปีพ่อแม่ดีใจได้หกร้อยบาท
แน่นอนก็ได้ได้เหมือนมันก็
นี่ถ้าเอานี่ถ้าเอาเด็กแรกเกิดสามารถเลือกตั้งได้ได้คะแนนเยอะเลยเนี่ย
เรา ได้ได้จากคะแนนพ่อแม่
เอาเลย
พ่อแม่ก็บอกว่ามาอุดหนุนเดือนละหกร้อยจนถึงหกปีเนี่ย
ปี
หกปีนี่เท่าไหร่อ่ะกี่เดือน
โอ้
ปีนี่เท่าไหร่เจ็ดสิบสองเดือนนะ
อืม
เยอะนะ
เออ
อ่ะมา checklist กันหน่อยสุดท้ายมาทิ้งท้าย
ครับ
checklist นโยบายหน่อย ตอนหาเสียงกับตอนนี้อะไรทำบ้างแล้วเนี่ย
ครับ
พักหนี้เกษตรกรเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยผ่านแล้ว
อ่า ทำทำแล้ว
รายได้เพิ่มสามเท่าเนี่ยตอนนี้บอกรายได้เพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ
ก็ยังไม่ยังยังไม่เห็น
ยังไม่ผูกมัดยังไม่ผูกมัด
ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันปีเจ็ดสิบนะปีเจ็ดสิบ
ยัง ยังไม่ได้ทำ
เขาบอกตอนนี้ประกาศคือยังไม่ทำแต่ว่า
ยังไม่ทำยังไม่ทำสี่ร้อยก็ยังไม่ทำ
ในช่วงนี้นำร่องสี่ร้อยก่อน ยังไม่ทำ อ่ะประหยัดภาษีสองพันห้าเนี่ยสองหมื่นห้าก็ยังไม่ทำนะปฏิรูประบบการเนี่ย
ยังไม่ทำ ยังไม่ได้ทำ
ปรับปรุงการทำงานภาครัฐ
ยังไม่ได้ทำ
ปราบปรามยาเสพติดเห็นผลหนึ่งปีต้องรอ
ยังไม่ได้ทำ
จัดการเรื่องกำนันก่อนแล้วกัน
อ่า
ลดน้ำมันไฟฟ้า
อันนี้ลดแล้ว